โอ้โห โอ้โหโอ้ยเย็นเค
สวยสวย
โอ้ โอ้โหระเบิดเลย
Long ago, just like the hearse you die to get in again. We are so far from you.
Fast and Serious สาม ยกทีมซิ่งวิ่งเต็มสปีด ให้เสียงภาษาไทยโดย พันธุกรรม เฮ้ยกด
เฮ้ยโอ้โหไม่อยู่ใกล้ได้ป่ะไม้ชนแม่งเร็ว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 
กดกดกด Caps Lock ค้างอ่ะมันจะปั่นเร็ว
จะไปไหน
เฮ้ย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 
ไอ้แก๊กมาสวนเลนเออเฮ้ยไอ้เหี้ยโดนเลนเค
โอ้
เหยียบ
เฮ้ย
เหยียบซ้ำ
โอ้โห
เหยียบ
โอ้โหเหี้ยเป็นศพ ไอ้เหี้ยหลบเดี๋ยว
เฮ้ย
ไอ้แก๊กระวังแก๊ก ไอ้เหี้ย ไอ้แก๊กโอ้ย
นี่ยังไงวะ
เออ ล้อหลอกมันล้อหลอกมัน ไอ้แก๊กโอ้โห เอ้ยเออเออให้มันให้มันดันให้มันดัน ล็อกหลบรถล็อกหลบรถเออ
เฮ้ยมันดีมันดีเลยเว้ยดูดิมันดีเลยหอยแก๊กอ่ะ
ไอ้แก๊กโอ้โหไอ้เหี้ยปิว
ไม่ดูของมันดิมันดีเลยเว้ยหอยแก๊ก
ปิว เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงเฮ้ย
เฮ้ยดูดิดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมึงอึดจังวะแก๊กค่อยๆออกมาแก๊กค่อยๆออกมาโอ้โหเป็นแม่เป็นศพเอา เหี้ย โอ้โหจะตายเลย เฮ้ยไอ้แก๊กไปดักรอมันแก๊กไปดักรอมัน
ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนเลยว่ะ
นี่ไง
ไอ้มาไปดิมาไปเร็วมาไปเร็ว
นี่ไง
ไอ้กูวิ่งบ้างดิไอ้แฟน
นี่ไง
โอ้ตายจนได้เลย
เป็นศพเป็นศพ
โอ้ ไม่ ครับ
โอ้โห โอ้โห กูยังไม่ไปไหนเฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่ากูเดี๋ยวกูตายเร็วไปอย่ากูมา
ฮะ
โอ้ยเย็ดเช่ตาย
โคตรกาก
แกระวังเฮ้ยมันเลยแล้ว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 
อะไรอะไร
เฮ้ยไอ้เชี่ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเย็ดเช่ โอ้โห
ไป
โอ้โหย้อนกลับอีกไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเข้าไม่ได้ เออ มึงมามึงมา
ไอ้แจ็คถ้ามึงหนีได้มึงเก่งมากเลยแจ็ค
ตำรวจตั้งด่านแล้วมึงมาเสียค่าปรับก่อน
ไอ้คุณลงมาต่อยกับผมดีกว่ามา
เฮ้ยมันมันถอดใจแล้วอ่ะ
ไม่ได้ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยมันแหลกมันแหลกไอ้ห้อยมันแหลก ไอ้เหี้ยมันไปได้ไงวะ เฮ้ยไอ้ไอ้ห้อยมาชนกูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยมึงตั้งแต่เดอะฟาสแรกมึงก็ชนกูนะไอ้เหี้ย
ไอ้แจ็คเลยเลยเลยจน
โอ้โหไอ้เชี่ย
ตกน้ำเลยนะไอ้เหี้ย
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยาน
มันจะเกยานไป
ทางจะใกล้จะไกลไม่สนใจ
เพราะเราจะไปชนมึงให้ตาย
โอ้ยสัตว์
โอ้ไปทางขวา
โอ้ยเย็ดแค่
ไปทางขวาเนาะ
อะไรแก
โอ้
อะไรโอ้ยกูฝาก
ปั่นจักรยานไป
ฝากความหวังไว้ที่กูไปโอ้ยโอ้ยเย็ดแค่
ได้ยินได้ยิน
โอ้ยล้อหลอกล้อหลอก
ไอ้แกถามมาเหรอไอ้แกถามมา
ล้อ ล้อหลอกล้อ โอ้
อ้าว
ปั่นจักรยานไป
ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบ
ปั่นปั่นจักรยาน ไป โอ้
เดี๋ยวได้น้ำมันหมดเติมน้ำมันก่อน
เร็วดิไอ้แก๊ก
เฮ้ยเฮ้ยกูอยู่ของโลก
เอ้ ยชนะ
โอ
โอ้โน
้ ไอ้แก๊กมึงโคตรผ่านร้านเลย
ไปใครใครใคร
นี่บอสโดเองครับ
โอ้ยจะต่อยอย่างเดียวโอ้โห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 
โอ้โห
โอ้โหของมันแรงว่ะโอ้โห
หมดเลือดแล้ว กูกูกูเองกูเอง
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคตกใจตกใจ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย
เฮ้ย